วันนี้นะคะถ้าเราไม่มีความต่อเนื่องนะคะคุณเชื่อไหมคะว่าหลายๆคนพลาดตรงนี้ไปมากๆเลยค่ะที่ไปไม่ถึงไหนหรือว่าใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วแต่เป็นคนที่ท้อถอยเป็นคนที่ขุดหลุมลงไปแล้วจะเจอเพชรอยู่แล้วอีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะคือทำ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 มาแล้วมาหยุดกลางคันปรากฏว่าเพชรเม็ดงามนะคะได้อยู่ตรงหน้าแล้วแต่คุณรู้ไหมคะว่าคุณอาจจะพลาดโอกาสดีๆไปเนื่องจากคุณได้ทำแบบขาดขาดเกินเกินเพราะฉะนั้นนะคะกูรูท่านหนึ่งที่ขับรถซุปเปอร์คาร์เลยทีเดียวนะคะได้กล่าวไว้ว่าการที่เรานะคะจะประสบความสำเร็จได้นั้นเราต้องมีความต่อเนื่องค่ะและคุณเชื่อไหมคะว่าความต่อเนื่องนะคะหรือการที่เรานะคะสม่ำเสมอนะคะกับสิ่งที่เราทำนะคะจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วใครที่นะคะมีเป้าหมายแล้วนะคะจงทำมันอย่างสม่ำเสมอค่ะไม่ว่าสิ่งนั้นนะคะคุณจะมีอุปสรรคหรือไม่มีก็ตามคุณจงเรียนรู้และพัฒนาต่อยอดศักยภาพตัวเองไปข้างหน้าค่ะและทำมันอย่างต่อเนื่องนะคะครูปอเช่อย่าง ซี อี โอ ปอเช่เองนะคะเชื่อนะคะว่าทุกคนนะคะสามารถทำได้อย่างแน่นอนถ้าทุกคนนะคะมีความพยายามมากพอจะทำมันอย่างจริงจัง ครูปอเช่เชื่อว่าคุณทำได้อย่างแน่นอนค่ะและนั่นแหละค่ะทำให้ลูกศิษย์หลายๆคนนะคะที่เป็นลูกศิษย์ลูกหานะคะได้ทักกล่าวมาสวัสดียามเช้าแล้วก็ทักทายครูปอเช่น่ารักกันทุกคนเลยขอขอบคุณนะคะที่เอ่อเป็นลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็เชื่อในคำแนะนำของครูปอเช่นะคะสิ่งไหนดีแนะนำแน่นอนค่ะจะไม่เก็บไว้คนเดียวเพราะว่าความลับนะคะไม่มีอยู่จริงค่ะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่ลงเรียนคอร์สออนไลน์กับครูปอเช่ตอนนี้นะได้ราคาสุดแสนจะพิเศษนะคะใครที่สนใจสอบถามมา private coaching แบบตัวต่อตัวเลยก็ได้นะคะไม่ว่าจะบนโลกออนไลน์หรือเจอแบบตัวต่อตัวก็ได้นะคะสามารถนะคะ แนะนำ inbox มาได้หรือว่าเป็นที่ปรึกษาให้หลายๆท่านนะคะที่ทำธุรกิจนะคะก็จะมี Service ซี อี โอ นะคะสำหรับผู้ที่แบบว่าทำการตลาดแล้วไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะเราก็มีทีมงานนะคะคอย service ให้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอให้ทุกคนนะคะเป็นวันที่ดีได้ฟังคลิปนี้จบก็ศีลเสมอแล้วเจอกันค่ะสำหรับวันนี้ครูปอเช่ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีและวินาทีนี้เป็นต้นไปขอให้คุณเป็นผู้โชคดีดวงดีไปตลอด